ซันประชากรปัดแม่นาคไม่เปรี้ยงฟุ้งเรตติ้งดียันสัมพันธ์ต้นหอมไม่คืบ happy สถานะพี่น้อง นานๆทีจะได้มีโอกาสจะเจอตัวนักแสดงหนุ่มหล่อซันประชากรค่ะแหมช่วงนี้เนี่ยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ละครเรื่องแม่นาคออกมาให้หนาหูกันเลยทีเดียวค่ะ ว่ากระแสที่เจ้าตัวเล่นนั้นเนี่ยไม่เปรี้ยงปร้างเท่าที่ควรค่ะ แถมหลายคนก็อยากรู้ด้วยละค่ะว่าตอนนี้ความสัมพันธ์กับสาวต้นหอมเนี่ยคืบหน้าไปถึงไหนแล้วค่ะ ล่าสุดมีโอกาสเจอหนุ่มซันมาร่วมงานกิจกรรมซีโก้ Cooking Show ณแมคโครสาขาจรัญสนิทวงศ์ค่ะ หนุ่มซันก็ได้ออกมาเปิดเผยส้มซ่าฟังเขาว่าบทในละครแม่นาคที่ตัวเองเล่นนั้นเนี่ยค่อนข้างโอเคค่ะ แต่ว่าบุคลิกอาจจะไม่เข้ากับ character บ้าง แต่เรตติ้งก็ยังดีอยู่จ้า น้อมรับทุกคำวิจารณ์ ส่วนผลงานละครเรื่องอื่นๆกำลังจะมีปะการังสีดำไฟหิมะที่กำลังจ่อ on air อยู่จ้า ส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้เนี่ยรับว่าสนิทสนมกับสาวต้นหอมค่ะ เจอฝ่ายหญิงในรายการบ่อยๆ บอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลา สถานะเนี่ยยังคงเป็นแค่พี่น้องกันค่ะ มีให้คำปรึกษาในเรื่องต่างๆ บ้าง ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่เชียร์ให้จิ้นกับสาวต้นหอม ส่วนโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นเนี่ยหนุ่มซันบอกว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจค่ะ เพราะยังไม่มีเวลาไปดูแลใครค่ะ ก็เลยยังไม่ขอมีใครจะดีกว่าจ้า เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากหนุ่มซันประชากรพูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยดีกว่าจ้า
อ๋อแม่นาคเหรอครับจริงๆแม่นาคเนี่ยบทถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมคือเป็นอ่ะเหมือนกับเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่มากแล้วก็ออกออกแทบแทบทุกตอนอะไรเงี้ยออกทุกตอนเลยก็เป็นตัวเดินเรื่องตัวหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า จริงๆรู้สึกว่าจริงๆเรื่องนี้จริงๆแบบ ก็ รู้สึกว่าน่าจะไม่เข้ากับ character ตัวเองหรือเปล่าเพราะจริงๆผมเป็นเป็นแบบคนในเมืองหรือเปล่าแบบสเปคอาจจะไม่ได้เล่นเป็นชาวบ้านได้อะไรเงี้ยแต่พอได้ได้พี่บุ๋มได้เพื่อนๆร่วมงานที่แบบเขาสามารถปรับเราได้แล้วก็ทำงานกันเต็มที่แล้วก็ตั้งใจกันมากนะครับก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามแม่นาคด้วยแล้วก็จริงๆจะบอกว่าหายเหนื่อยเหมือนกันนะเรตติ้งก็ดีวันดีคืนครับผมไม่ได้เล่นเป็นตัวร้ายนะพี่เออในในแม่นาคเล่นเป็นแบบคนดีก็แบบก็รู้สึกว่าเราก็ทำงานเต็มที่อะครับถ้าสมมติมีเสียงเอ่อติชมยังไงก็ยอมน้อมรับฟังครับ
ต่อไปจะเลือกวงเลือกบทอะไรไหม
ต่อไปเลือกบทไหมจริงๆทางทางต้นสังกัดผมอะครับเขาเลือกบทไว้ให้แล้วว่าว่าอยากได้บทประมาณไหนผู้ใหญ่อยากให้เล่นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ถ่ายอยู่ปะการังสีดำครับแล้วก็มีไฟหิมะเพิ่งเปิดครับเรื่องความรักเหรอครับความรักนี่ยัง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 ดูดูอยู่เลยครับก็จริงๆกับพี่ต้นหอมเนี่ยก็อย่างที่รู้กันว่าเราก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็เราทำงานด้วยกันบ่อยครับแล้วก็เราเจอกันบ่อยเพราะว่าเราออกรายการด้วยกันบ่อยมากซึ่งสนิทกันอยู่แล้วก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไร โอ้หลายๆคนเขาก็มีแบบคู่จิ้นซันหอมอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณมากครับที่แบบก็มีแฟนคลับเขามายอมรับเราส่วนหนึ่งบ้างแฟนคลับเราก็ยอมรับเขาส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่า happy ที่คนยอมรับครับแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีแฟนคลับมากขึ้นครับ
โอกาสทำงาน
โอกาสพัฒนาเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยครับยังยังไม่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 ถึงกับขั้นที่เราต้องแบบเป็นแฟนกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าต่างคนต่างทำงานครับแล้วก็จริงๆอาชีพอย่างเราเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลามันไม่แน่ไม่นอนครับแล้วก็ถ้าสมมุติเรายังไม่มีเวลาไปดูแลใครแล้วก็ผมรู้สึกว่าเราเรายังยังไม่ยังไม่มีดีกว่าเพราะว่าถ้าสมมุติเรามีแล้วเราแบบดูแลเขาไม่ดีมันจะไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
กับชีสเปคเราไหม
พี่หอมสเปคไหมเหรอครับจริงๆผมรู้สึกว่าพี่หอมเป็นสเปคของทุกคนนะเนาะเขาก็เป็นคนตลกตลกเฮฮาแล้วก็คนอยู่ด้วยน่าจะ happy อะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นคนที่แบบว่าสนุกสนานนะครับซึ่งผู้จริงๆผู้ชายส่วนใหญ่ผมว่าร้อยทั้งร้อยชอบผู้หญิงตลกอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าพี่เขาเป็นสเปคของทุกคนครับ
พี่ซันอยู่ด้วยแล้วมีความสุขไหม
จริงๆไปเจอเขาเนี่ยตามรายการอะไรเงี้ยก็มีความสุขนะครับเขาก็แบบเป็นคนเฮฮาเขาก็จะมาเล่นด้วยมาอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับก็ก็ happy ดีครับ
ก็เอาเป็นว่าหนุ่มซันของเราก็ได้ออกมายืนยันความสัมพันธ์กับสาวต้นหอมค่ะว่ายังคงเป็นแค่พี่น้องกันค่ะ ส่วนในอนาคตจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่นั้นเนี่ยปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาจ้า สำหรับแฟนๆรายการคุยข่าวบันเทิงคนไหนที่อยากส้มซ่าไปตามติดข่าวฮอตประเด็นเด็ดของศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างค่ะ รับรองว่าส้มซ่าจะไปตามติดทุกประเด็นข่าวฮอตมาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยส้มซ่าบ๊ายบายไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ